สวัสดีครับผมพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม อ่าพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมก็เป็นช่องนกกรงหัวจุกนะครับผมที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้หรือให้ความรู้เพื่อนๆเพื่อนๆที่มือใหม่นะครับผมหรือว่าเพิ่งศึกษาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับผม ช่องผมก็สร้างไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้นะครับผมวันนี้ก็ มาแก้ปัญหาให้น้องท่านหนึ่งนะครับผมอ่า น้องได้ขอมานะครับผมว่า อ่ากรงบิน ขอเวลากรงบินหน่อยครับพี่ บินประมาณไหนเอาเวลากรงบินที่ผมใช้นะครับผม อ่าเพื่อการบินนะเพื่อให้นกสุขภาพแข็งแรงนะครับผม อืมเพราะว่าถ้าเราทำ ทั้งอาหารการกินสุขภาพนะครับผมทีนี้มันก็จะลดระยะ อ่าทำให้นกริกเร็วขึ้นนกดุเร็วขึ้นนะครับผมแทนที่จะรออายุนานๆนานๆใช่ไหมเลี้ยงให้มัน ตื่นตัวเอง นี่เราเปรียบเสมือนอ่า ทำนกให้เป็นนักกีฬานะครับผมก็คือเอามาออกกำลังกายนะ อ่าก็มีน้องท่านหนึ่งขอมานะครับผมเวลากรงบินควรทำยังไงนะครับผมอืม ผมก็มาจัดให้ในคลิปนี้นะครับผม อ่าเพราะว่า เพื่อนๆลองคิดดูนะ นกเราไม่สามารถบินทั้งวันนะมันจะเหนื่อยนะครับผมเราก็ได้เลือกเวลาบินนะวันละครั้งพอนะครับผมบินทุกวันนะ อ่าแต่ว่าสามวันก่อนแข่งเราจะไม่บินนะครับผม อ่ามาฟังกันนะ เหมือนวันจันทร์เพื่อนๆอ่าจะให้ปล่อยกรงบินใช่ไหมครับผม เพราะว่าตอนกลางวันเราจะทำงานใช่ไหมครับผมเราทำงานเราจะไม่บินนะครับผมเราก็จะมาบินตอนเย็นๆนะ อืมเย็นๆตีสี่ตีห้าหลังเลิกงานนะเพื่อนๆเลิกงานมาแล้วก็มาบินนะครับผม บินตอนแรกเราไม่ต้องบินเยอะนะครับผมเหมือนวันแรกเพื่อนๆบินสามสิบรอบใช่ไหม แล้วก็พักนะ อ่าวันถัดไปวันที่สองเพื่อนๆก็บินสัก เพิ่มนะสักสามสิบรอบแล้วก็เพิ่มเป็นสี่สิบนะครับผมพอวันที่สาม เพื่อนๆก็เพิ่มเป็นห้าสิบวันที่สี่เพื่อนๆก็เพิ่มหกสิบเพิ่มไปเรื่อยนะครับผมอ่าพอเพื่อนๆเลิกงานมานะเพื่อนๆทำงานทั้งวันใช่ไหมพอเลิกงานเพื่อนๆค่อยออกมาบินก็ได้ครับผม หรือใครมีเวลาว่างกลางวันก็บินได้นะครับผมบินกลางวันนะ อย่างน้อยวันละรอบนะครับผม เราใส่ไปบิน แต่ว่าให้ดีนะวันหนึ่งให้ได้สักครั้งนะครับผมวันละครั้ง แล้วก็เพิ่มจำนวนรอบนะครับผม เหมือนที่ผมบอกสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับผมแต่ ก่อนแข่งเพื่อนๆจะไม่ต้องบินนะครับผม เหมือนสามวันเพื่อนๆจะแข่งใช่ไหมเพื่อนๆก็ไม่ต้องบินนะครับผม อืมบางทีก็หลายสูตรนะครับผมบางคนก็คอมเมนต์บอกสูตรผมมาให้ มาเผยแพร่นะ บางคนเขาก็เก่งนะครับผมแต่เขา อ่าไม่กล้าออกสื่ออะไรแบบนี้ผมก็ประชาสัมพันธ์ให้ได้นะหรือใครมี ทริคเล็กๆน้อยๆเอามาฝากเพื่อนๆกันได้นะ อ่าผมเอามาบอกให้ได้นะครับผมก็คือ ทักมาทางหลังเช็ดได้เลยนะครับผม อ่าส่วนใหญ่นะครับผมน้องขอมาผมก็จัดให้นะเราก็จะบินเหมือนที่ผมบอกเลยเพิ่มวันละสิบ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 ใช่ไหม พอทีนี้ปอดของนกมันแข็งแรงนะครับผมนกมันจะดุมันจะลิกนะครับผมบวกกับอาหารที่เพื่อนๆให้เน้นพวกผลไม้ที่เป็นหัวผลไม้เนี่ยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะถ้าว่าอาหารบางตัวเพื่อนๆให้กินแล้วนกยังไม่ดุนกยังไม่ริกนกยังไม่สู้เพื่อนๆก็ต้องเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยนะครับผมจนเจออาหารตัวที่ พูดง่ายๆก็คือของแท้นะครับผม อืมเพราะว่าอาหารที่ปล่อยมาตอนนี้เป็นแป้งเยอะนะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะ เออถ้าเรากินมาสักระยะแล้วนกยังไม่ดุเราก็ลองเปลี่ยนดูนะครับผม แล้วก็การบินนะเพื่อนๆเพิ่มเหมือนที่ผมบอกเลยเพิ่มไปวันละสิบสิบสิบนะครับผมกรงบินนะ อ่าแต่ว่าสองสามวันก่อนเก่งเพื่อนๆไม่ต้องให้บินนะ ใส่ไปได้แต่ถ้าก่อนเก่งแนะนำไม่ไม่ต้องไล่นะครับผมก็คือไม่ต้องเดินไล่นะครับผม อืมประโยชน์เยอะนะครับผมประโยชน์ของกรงบินนะ กรงบินนกกรงหัวจุกนี่คือประโยชน์เยอะมาก อืม ให้เพื่อนๆคิดง่ายๆนะก็เปรียบเสมือนนักเพาะกายนะครับผมมันจะต้องกินเพื่อมาออกกำลังกายเพื่อจะสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมเห็นไหมให้เรานึกถึงการออกกำลังกายของนักสร้างกล้ามเนื้อเลยนะแล้วเราก็มาทำให้เป็นแบบนั้นนะอ่าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับผมที่ เพราะว่าเราบิน นกพอเราบินเยอะๆนะครับผมอ่าข้อเท้ามันนะ เส้นเอ็นมันจะแข็งแรงเลยนะครับผมข้อเท้ามันจะกระชับ ถ้านกใหม่ๆ เพิ่งโดดนะเราไม่ต้องไล่เยอะนะครับผม นกพวกนี้มันอ่า นกเพื่อนๆต้อง ต้องรู้ข้อนี้ด้วยนะครับผมถ้านกแห่นกนกดิ้นยังเอาไปไล่ไม่ได้นะครับผมนกต้องนิ่งก่อนนะครับผม จึงจะสามารถเอาไปไล่กรงบินได้นะครับผม อ่ามีบางคนทักมาถามผมพี่นกมันอยู่แต่ด้านล่างกรงมันไม่บินเลย คือน้องเอานกแห่ไปบินนะครับผมนกมันต้องนิ่งสักระยะเลยนะครับผมนกมันจะจะต้องสมบูรณ์จนใกล้เข่งได้นะนะเพื่อนๆจะเอาไปบินนะครับผม ไม่ใช่ว่าเอานก แก่ปลามาไม่กี่วันเพื่อนๆก็เอาไปบินแล้วนะครับผม อืมมันก็จะบินไม่เกาะนะครับผมอยู่ข้างล่างนะ เอออันนี้ก็ ตอบคำถามให้สำหรับบางคนที่ไม่รู้นะครับผม เพราะว่าไม่รู้บางทีก็ เอานกแห่ไปบินนะย้ำนะครับผมจะบินกงบินนกก็ต้องนิ่งเลยนะครับผมอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่า และอีกอย่างหนึ่งนะครับผม นกมันได้หลายอย่างนะครับผมสำหรับกรงบินนี่มีประโยชน์เยอะนะครับผมแล้วก็ผมได้สอนวิธี ทำกรงบินง่ายๆนะครับประมาณไม่เกินสองร้อยบาทนะครับผม รวมลวดแล้วทำจากฝาพัดลมนะวันนี้ก็มีมา สองสาม คนทักมาบอกว่าทำตามแล้วนะครับผม เป็นคลิปเป็นคลิปหลายนานแล้วนะครับผมนี่ตอนนี้ผมก็เดินทางมาสู่คลิปที่สองร้อยคลิปเลยนะครับผม อ่าแล้วก็เขาก็บอกนะครับผมว่าทำตามวันนี้ก็มี สองสาม คนนะนะ บอกว่าทำตามกรงบิน งบประมาณไม่เกินสองร้อยที่ผมทำคลิปไปก็ดีใจนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มีเป็นสิบคนแล้วที่เขาบอกว่าเออเขาได้ผล ได้ประโยชน์จากคลิปที่ผมสอนทำกรงงบประมาณสองร้อยนะ ผมก็ดีใจนะครับผมผมทำคนทำตามเป็นสิบแล้วก็ ดีใจด้วยนะครับผม อืมแต่ต้องขอบคุณเจ้าของไอเดียด้วยนะครับผม อ่าก็คือเพื่อนผมนะเขาบอกว่ากรงนี้มันเราไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณเยอะนะครับผม แค่ฝาพัดลมสองฝานะเพื่อนๆลองฟังดูนะฝาพัดลมสองฝาแล้วก็ซื้อตะแกรงมาไม่กี่บาทนะครับผม แล้วก็รัดกับหนวดกุ้งให้นกได้ออกกำลังกายเพื่อนๆคิดดูมีที่ไหนแล้วนะครับผม อ่าก็ได้ผลประโยชน์ มากนะครับผมเพราะว่านกกรงหัวจุกนะถ้าไม่บินมันก็ไม่แข็งแรงนะครับผม เพราะเพื่อนๆอยากให้ลิกเพื่อนๆก็ต้องทำนะนกมันต้องสดนะครับผม แต่มันไปโดดเล็กๆนะมันจะเหมือนแบบการ์ตูนสักหน่อยนะมันจะออกเหมือน โดดเหมือนตลกตลกสักหน่อยนะแต่ว่าพอมันบินไปสักระยะหนึ่ง ตัวมันจะเริ่มรีดเหมือนปลีกล้วยนะครับผมตัวมันจะยาวนะแล้วมันจะเริ่มแข็งแรงนะแล้วแล้วมันจะทำให้เพื่อนๆได้เห็นศักยภาพนกนะครับผม ว่านกตัวนี้นะควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับผม และเพื่อนๆในช่องหลายคนก็ฝากบอกมานะครับผมว่า เอฟ ซี รู้ได้เลยนะ นกบางตัวมัน ถ้าเราพยายามถึงที่สุดแล้วถ้ามันไม่เก่งก็ ปล่อยคืนคืนสู่กับธรรมชาตินะครับผม อืมไม่ต้องปล้ำนานนะครับผมแต่ว่าถ้าเราปล้ำทุกอย่างแล้วเออมันไม่ได้นะ แต่ถ้าเราคิดว่ามันได้เราก็ลองสักตั้งนะครับผม อืมก็ก็เชื่อใจในนกสักหน่อยนะ อ่า ก็ลองดูกันนะครับผมก็ลองเอาเวลาที่ผมบอกไปลองดูนะครับผมไปลองใช้ให้เข้ากับตัวเราเองดูนะโดยการเพิ่มรอบทีละสิบสิบนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆอยากพาไปลองราวซ้อมไม่กี่บาท เพื่อนๆก็ ไม่ต้องไม่ต้องบินคงบินนะก่อนแข่งสักสองสามวันไม่ต้องบินนะหรือปล่อยไปเฉยๆแล้วก็ต้อนเข้านะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ มาฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปทำอะไรอีกก็จะ มาบอกกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากติดตามไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ